วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทัวร์ในตึกฟีโบ้ ตึกฟีโบ้ของเรานะครับเป็นทั้งหมดด้วยกัน 9 ชั้น และปัจจุบันนะครับเราเปิดทำการถึงแค่ชั้นที่ 7 และในชั้นที่ 1 เราก็มีพี่เทคนิคสุดหล่อที่คอยให้ความช่วยเหลือเมื่อเราทำชิ้นงาน ขออนุญาตหาอะไรทานก่อนนะครับ ที่ชั้น 2 เราจะได้เห็นการวิวัฒนาการของหุ่นยนต์ตั้งแต่ยุคเริ่มแรก นี่แหละ ของแท้ และนี่ก็คือห้องทำงานของเราพี่ๆที่คอย support ในเรื่องของการเรียน งานวิจัย และการใช้ชีวิตภายในฟีโบ้ ขอบคุณที่เหนื่อยนะครับ ชั้นที่ 3 จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ที่เอาไว้เรียนเกี่ยวกับการเขียนโค้ดหรือการทำงานด้านซอฟต์แวร์เพื่อออกแบบหุ่นยนต์นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นชั้นที่ผมชอบมากที่สุดครับ เพราะว่าพื้นที่ชั้น 4 ตรงนี้นะครับ สามารถใช้เป็นพื้นที่ค้นคว้าแล้วก็พักผ่อนได้นั่นเองครับ ไหนดูซิวันนี้มีอะไรให้เรียนบ้าง สบายพอกันไหมครับ <laughs> ชั้นที่ 5 นี้นะครับก็จะเป็นชั้นที่เราเนี่ยเอาไว้ทำเกี่ยวกับงานอิเล็กทรอนิกส์ที่เราประกอบ แล้วก็ทำให้มันมีชีวิตกันในชั้นนี้ครับ ในชั้นนี้นะครับเราก็ต้องเงียบกันนิดนึงเพราะว่าเป็นห้องพักของเราอาจารย์นะครับที่กำลังเตรียมการเรียนการสอนกับนักศึกษาอยู่ และเหล่าวิศวกรที่วิจัยและผลิตผลงานออกสู่อุตสาหกรรม ขอบคุณที่เหนื่อยนะครับ และผมขอนำเสนอให้รู้จักกับโซนการแสดงผลงานของฟีโบ โหอันนี้ก็จึ้งอ่ะ อันนี้ก็ว้าวเกินอ่ะ และน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากศึกษาต่อในด้านวิทยาการหุ่นยนต์นะครับ ถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับฟีโบเนี่ยสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย